ได้วันนี้เก็บกี่กิโลครับ
ก็เจ็ดสิบโลเจ็ดสิบกว่าๆครับผม
เจ็ดสิบกิโล เก็บไปเจ็ดสิบกว่ากิโลแล้วที่หลงเหลือตรงนี้คือมันลูกมันเล็กอยู่นะครับ
ไซส์มันยังไม่ได้ครับก็ต้องรออีกเว้นวัน
อ่านะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นก็คือผักสาบหรือผักอีนูนนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ สวนของท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยดวงดี
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าบ้าน
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ทับทิมสยามศูนย์สี่
บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ครับ
ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
ครับผม
ก็การันตีในเรื่องของต้นพันธุ์เนาะ
ต้นพันธุ์รับประกันดกแน่นอนครับ
อ่า ตามที่เห็นครับวันนี้พามาดูแนวทางพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดนะสิบแปดครับแต่เฉพาะพื้นที่ผักสาบก็สี่ไร่
ผักสาบนี้มีทั้งหมดสี่ไร่แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสวนทุเรียนประมาณ
สี่ไร่ครับ ส่วนทุเรียน
น่าจะสี่ห้าไร่เนาะ
ครับผมสี่ห้าไร่ร้อยกว่าต้น
ประมาณนั้นนะ อืมอีก
ครับผม
อีกสักปีสองปีเวลาที่เรามาดูผักสาบก็จะมีทุเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆอ่าอันนี้ โซนด้านนี้ปลูกได้กี่ปีแล้วครับนี่
ตัวนี้ก็ สิบสามเดือน
ปีหนึ่งประมาณปีกว่า
ครับผมปีกว่า
ที่เห็นน้อยๆนี่คือไม่ได้หมายความมันไม่ดกนะครับ
ครับถ้าเราเพิ่งเก็บไปครับ
เขาเพิ่งเก็บไป แต่ก็ยังคงพอมีอยู่นะครับหลายคนถามว่า ถ้าจะซื้อลูกนะออนไลน์อย่างเช่นอยู่ทางภาคเหนือท่านผู้ใหญ่วิจัยก็ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมก็ เริ่มต้นที่แปดสิบบาทครับ
ขาย โลละแปดสิบบาทรวมจัดส่งหรือยังครับ
โลละแปดสิบบาท ยังครับ
ยังไม่รวมจัดส่งถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อสักสี่ห้าโลทีเดียวค่าจัดส่งมันจะได้น้อยเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนั้นค่าจัดส่งก็แล้วแต่จะคุยกันเนาะ
แล้วแต่น้ำหนักครับก็ตามจริงของไปรษณีย์ไทย
อืม อืมแต่โดยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่วิชัยก็ก็จะแถมด้วยนั่นแหละนะครับเวลาที่พี่สั่งซื้อเข้ามา
น้ำหนัก ครับผมส่วนมากก็
แล้วแต่นะครับ
จะซื้อต้นแล้วก็ซื้อ ลูกมันด้วยเราไม่ต้องเสียค่าส่งสองรอบครับก็
อ๋อ มีต้นพันธุ์ด้วย
ครับผมก็
ต้นพันธุ์ต้นเท่าไหร่ครับ
ต้นละหนึ่งร้อยบาทซื้อห้าแถมสองครับซื้อสิบแถมห้า ก็ สมมุติว่าเราสั่งห้าต้นเนาะห้าต้น ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ซื้อลูกด้วยไม่ต้องก็เสีย เฉพาะโลแปดสิบบาทก็รวมไปกับนั่นเลยครับค่าส่งหนึ่งร้อยบาทรวมทั้งต้นทั้งผลสด
อ๋อ อืม ห้าต้นแถมสอง
ครับผม
สิบต้นแถม
แถมห้า
ว้าว <laughs> อันนี้คือเหมือนเป็นช่วงโปรโมชั่นเลยหลายคนที่เขาซื้อท่านผู้ใหญ่วิชัยหลายเพจเอาคลิปเราไปก็คือคลิปที่ผมถ่ายผมไปเจอเลย
ครับผม ใช่ครับ ครับผมเป็นภาพของอาจารย์ประกรณ์
อ่าเป็นเป็นภาพของผมแล้วคลิปของสวนท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยเลยแล้วก็เวลาขายเขาไม่ได้ขายเป็นต้นนะเขาขายเป็นเง่า
หลักๆครับ ดูดีๆครับต้องดูครับผม เป็นเงาเป็นเงาเป็นท่อนบาง
ซึ่งซึ่ง เป็นท่อนซึ่งซึ่งสวนเราไม่ได้ขายแบบนั้นเนาะ
ครับผม ส่วนเราจะเป็นกิ่งชำพร้อมปลูก
สวน อ่าสวนของท่านผู้ใหญ่วิชัยนี่จะเป็นแบบ
กิ่งชำพร้อมปลูกครับผมต้องดูดีๆครับ
คือเป็นต้นเลยนะครับเป็นต้นพร้อมปลูกเลย อ่าต้น
ส่วน เขาขายของจริงเขาต้องเปิดหน้าครับบางเพจไม่เปิดหน้าให้เห็น
อืม อ่าอันนี้คือของจริงนะครับคือถ้าถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะเคลมได้เนาะถ้าเกิดว่าสั่งไปแล้วต้นมันตายมันอะไรก็ถ่ายภาพมาให้ดูอย่างเงี้ย
ครับเคลมได้ครับ ที่ที่ ซื้อไป ปลูกไม่ติดลูกเราก็ให้เทคนิค
อืม
การแก้ไขเพื่อที่จะให้ออกลูกครับ
อ่าต้องอธิบายก่อนนะเพราะแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันบางพื้นที่จะโตเร็วโตช้าขนาดบ้านผมอยู่ห่างจากบ้านท่านผู้ใหญ่ไม่กี่กิโล
ไม่เหมือนกันครับ ยังต่างกันเลย
คือใช่ผมต้องใช้เวลาปลูกประมาณ เจ็ดแปด เดือนแต่พื้นที่ของท่านผู้ใหญ่ตรงนี้ปลูกแค่สี่เดือนก็
ครับผมสี่เดือนก็ออก
เป็นผลแล้วแล้วก็ความดกนี่คือผมจะสู้พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดินขึ้นอยู่กับน้ำด้วยเนาะ
พื้นที่ครับ ครับ น้ำด้วยน้ำเราดีน้ำเป็นน้ำจาก
อืม อันนี้คือมาทีไรนี่เขาจะมีดอกนะท่านผู้ใหญ่วิชัยเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับเนี่ย มีดอกมีดอกนะมีดอก
มีดอกตาม
ถัดจากดอกก็จะมีลูกเล็กๆพอมีลูกเล็กก็จะมีรุ่นใหญ่ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้
ครับ ก็ได้ได้เก็บต่อเนื่อง
มันจะวนไปแบบนี้ทั้งปีถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับสวนของท่านผู้ใหญ่เนาะ
พอแน่นปุ๊บเราก็แต่งเหมือนโซนนู้นผมแต่งนะหลังจาก
อืม
เราแต่งได้ประมาณเดือนกว่าๆเราก็ได้เก็บอีก
อ๋อ
พอตัวนี้วายปุ๊บก็เก็บตัวนั้นต่อเราก็ตัวนี้ก็จะแต่ง สลับกันไปครับ
อืมพอมันหนา
รวมๆกันไปก็ได้เก็บทั้งปีแต่อยู่ที่เราบริหารจัดการแค่นั้น
อ่า อืม สวนท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับวันนี้ก็อย่างที่บอกเขาเก็บ